อืหแต่ว่าพวกเนี้ยทุกๆมาแล้วใช่ไหมกระชายหืมโหพ่อครัวสุดยอดเฮ้ยมันต้องมันน่ากินมากเลยอ่ะพี่อหืม แต่ว่าพวกนี้ทุกๆมาแล้วใช่ไหมกระชายคืออะไรอ่ะอ๋อสูตรใครสูตรมันสูตรใครสูตรมัน,มนเกินทำบรรยายดูคอนโนเองแล้วกันนะจ๊ะืมดูเตาดูเตาเตานเนกประสงค์เตาที่เดิมนะจ๊ะืมโหพ่อครัวสุด ย no, no. no. ี่นอยี่นอคนสุรินหนูไหยหน่วยหน่วยหน่วยคนสุรินกับข้าวเย็นนี้นะทุกคนใครใครอยากทานตามมาเลยนะตามมานี้ประมาณกี่กี่ทุ่มแล้วนี่กี่ทุ่มแล้วแล้วก็อะไรนะทุบแล้วหูทำไมทำไมคนไทยคิดนึงน้ำลักกินหอมมากหอมกระชายใช่ไหมนี่ มีแต่กะชายกะหญิงไม่มีอเาเรากระหญิงกะหญิงไม่มีกะหญิงไม่มีมีแต่กะชายโอเคตามนั้นได้ <ง presence. S 1> อะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่มันแบบจุม,มุจุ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 มุแปลว่าอะไรจุมุจุมุเออแล้วก็<า>อะไรนะทุบแล้ว,ลวหูวทำไมทำไมคนไทยเิปือน้ำลายหูขนาดนี้กินเงินกี่คนนะยอด แค่นี้นะจ๊ะทุกคนเอ๊ะหรือว่าเราจะรอดูตอนจบแต่ไม่น่าทันนะมันยังไม่สุกเลยอะ่ะหืแต่ว่าพวกเนี้ทุกๆมาแล้วใช่ไหมกระชายสองทุ่มสองทุ่มมึงได้กับข้าวนะพูดถึงอะนีนน่นี่นี่ให้ดูนี่ กินหอมมากหอมกระชายใช่ไหมนี่มีแต่กระชายไกหญิงไม่มีพะว่าเอาไก,กหญิงไกหญิงไม่มีไ<ภา>กหญิงไม่มีมีแต่กระชายโอเคตามนั้นหอโหพ,พ่อครัวสุดคืออะไรอ๋อ,อสูตรใ,ใครสูตรมันสูตรใครสูตรมันยี่นอยี่นอ,นอคนสุริน หน่วยหน่วยหน่วยกอนสุรินเกินทำบรรยายดูกันเองแล้วกันนะจ๊ะหดูเตาดูเตาเตาเนกประสงเตาที่เดิมนะจ๊ะน่่ๆๆ่ๆน่เน่ยโอ้หทำไมเครื่องปรุงมันน่ากินขนาดนี้นะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะจริงๆนะพูดถึงเนาะ เนาะมากินกันแบบนี้จริงๆอ่ะกับข้าวเย็นนี้นะทุกคนใครฮมใครอยากทานตามาเลยนะตามานี่ประมาณกี่กี่ทุ่มแล้วนี่กี่ทุ่มแล้วแค่นี้นะจ๊ะทุกคนเอ๊ะหรือว่าเราจะรอดูตอนจบแต่ไม่น่าทันนะมันยังไม่สุกเลยอ่ะนี่นี่นี่นีโอ้โห้ทำไมเครื่องปรุงมันน่ากินขนาดนี้อะ แค่นี้นะจ๊ะทุกคนเอ๊ะหรือว่าเราจะรอดูตอนจบแต่ไม่น่าทันนะมันยังไม่สุกเลยอะ่ะแกล้มกับตัวนี้นะจ๊ะของหล่อลื่นกับข้าวบ้านบ้านเาาน,านี่ยแต่บ้านเราก็ากินกันแบบ,บนี้หูขนาดนี้กินกันกี่คนนะอยอดหือยอด เฮ้ยมันต้องมันน่าก,กินมากเลยอ่ะพี่โอ้โหกลิ่นหอมมากหอมกระชายใช่ไหมนี่มีแต่กระชายกะหญิงไม่มีวะเอากกหญิงกกหยิงไม่มีไก่ญิงไม่ม,ม,มีมีแต่กะชายโอเคตามนั้นหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าผัดเผ็ดหนูนะจ้าเครื่องปรุงนี้พ่อครัวหัวป่านะคะวันนี้พ่อครัวใหญ่ลงมือกลิ่นหอมมากหอมกระชายใช่ไหมนี่ มีแต่กะชายกะหญิงไม่มีขอว่าเรากะหญิงกะหญิงไม่มีกะหญิงไม่มีมีแต่กะชายโอเคตามนั้นนี่แล้วก็อะไรนะทุบแล้วหูยทำไมทำไมคนไทยเทปนึงน้ำลักกลิ่นหอมมากหอมกะชายใช่ไหมนี่มีแต่กะชายกะหญิงไม่มีขอาเอากะหญิงกะหญิงไม่มีกะหญิงไม่มีมีแต่กะชายโอเคตามนั้นนี่แล้วก็อะไรนะทุบแล้วหูยทำไมทำไมคนไทยเทปนึงน้ำรัก แปลว่าพวกนี้ทุกๆมาแล้วใช่ไหมกระชายกับข้าวเย็นนี้นะทุกคนใครหืมใครอยากทานตาม,มาเลยนะตาม,มานี่ประมาณกี่กี่ทุ่มแล้วนี่กี่ทุ่มแล้วจะงกินหอมอาะหอมกระชายใช่ชหไหมนี่มีแต่กระชายไกหญิงไม่มีว่าะเอาไกหญิงกหยิงไม่มีไก่ญิงไม่มีมีแต่กระชายโอเคตามนั้นแกล้มกับตัวนี้นะจ๊ะ <c oughs> ของหล่อลื่นกับข้าว กับข้าวบ้านบ้านเฮ้ยแต่บ้านเราก็ากินกันแบบสองทุ่มสองทุ่มมึงได้กับข้าวนะพูดถึงอ่ะนี่นี่นี่ให้ดูนี่ยี่นอยี่นอคนสุรินนูาไหนูหนู้ยหนู้ยห้คนสุรินกับข้าวยันนน้นะทุกคนใครอื้ ใครอยากทานตาม,มาเลยนะตาม,มานี่ประมาณกี่กี่ทุ่มแล้วนี่กี่ทุ่มแล้วจ,จริงจริงนะพูดถึงอะเนาะเนาะมึกินกันแบบนี้จริงอะสวัสด,ดีจ้าสวัสด,ดีจ้าผัดเผ็ดหนูนะจ้าเครื่องปรุงนี้พ่อครัวหัวปลานะคะวันนี้พ่อครัวใหญ่ลงมือเองเลยจ้า,าดูแค่เครื่องมันต้องอร่อยแน่นอนเลยพี่แม่ร่วง <laughs> นี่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 โอ้ยโอ้โหทำไมเครื่องปรุงมันน่ากินขนาดน,นี้นะแกล้มกับตัวนี้นะจ๊ะของหล่อลื่นกับข้าวบ,าบ,าบ้านบ้านเฮ้ยแต่บ้านเราเขากินกันแบบนี้แกล้มกับตัวนี้นะจ๊ะของหล่อลื่นกับข้าวบ้านบ้านเฮ้ยแต่บ้านเราเขากินกันแบบนี้ แกล้มกับตัวนี้นะจ๊ะของหล่อลื่นกับข้าวบ้านบ้านกับข้าวบ้านนเฮ้ยแต่บ้านเราเรากินกันแบบนี้นี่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 โอ้โหทำไมเครื่องปรุงมันน่ากินขนาดนี้นะจริงจริงนะพูดถึงอะเนาะเนาะมันกินกันแบบนี้จริงอ่ะโอ้ขนาดนี้กินกันกี่คนนะ ยอดหืมสวัดดีจ้าหวัดดีจ้าผัดเผ็ดหนูนะจ้าเครื่องปรุงนี้พ่อครัวหัวป่านะคะวันนี้พ่อครัวใหญ่ลงมือยี่นอยี่นอคนสุรินนูไหนูไหนูหนไ,หนหนไหนูวยห,ห,ห,ห้คนสุรินสองทุม่มสองทุ่มมึงได้กับข้าวนะพูดถึงอะ่ะ เน่ๆน่เน่ให้ดูนี่แต่ว่าพวกเนี้ยทุบๆมาแล้วใช่ไหมกระชายยี่นอยี่นอคนสุรินนหลไห่นูไห่นไหนูไห่คนสุรินเองเลยจ้าดูแค่เครื่อง มันต้องอร่อยแน่นอนเลยพี่แม่ร่วงตายอ่ะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่มันแบบจมูุจมูกจมูกจมูกจมุแปลว่าอะไรจมูกจมุแกล้มกับตัวนี้นะจ๊ะของหล่อลื่นกับข้าวบ้านบ้านกับข้าวบ้านบ้านนี้แต่บ้านเราเขากินกันแบบนี้ยี่นอยี่นอคนสุริน หนหายหนหายหนหายกนสุรินห <c oughs> วัดดีจ้าหวัดดีจ้าผัดเผ็ดหนูนะจ้าเครื่องปรุงนี้พอบครัวหัวป่านะคะวันนี้พอครัวใหญ่ลงมือเองเลยจ้า,าดูแค่เครื่อง <c oughs> มันต้องอร่อยแน่นอนเลยพี่แม่ร่วง <c oughs> จริงๆนะพูดถึงอะเนาะเ <c oughs> นาะ กินกันแบบนี้จริงๆอะอแค่นี้นะจ๊ะทุกคนเอ๊ะหรือว่าเราจะรอดูตอนจบแต่ไม่น่าทันนะมันยังไม่สุกเลยอ่ะกับ <laughs>